หรืออย่างเงี้ยให้คนหนึ่งเหลือเลือดเต็มหลอด
อ่
อีกคนนึงอาจจะเป็นค
ใช่
า
นบู๊ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่มันต้องมีการวางแผนด้วย
ครับ ระวังนิดนึงค่ะเหลือเรื่องนิดเดียวไม่เป็นไรพยายามสู้เขาแต่จังหวะดีๆโจมตีไอ
เอาไอ้นี่ก่อนเอาไอ้นี่ให้ตาย
โอ้ย
ยาลา
โอ้ยจริงๆอย่างเมื่อกี้
เอาอีกตัวให้ตายก่อน
ถ้าเมื่อกี้น่าจะแบบว่าเก็บตัวที่เลือดน้อยไว้
ใช่อย่าง
ครับ
เก็บไปก่อน
น้อยเราก็จะรู้สึกว่าเราไม่แพ้
เฮ้ย
ใช่แล้ว
กลับมากลายเป็น
แล้วก็เหลื
หน้าจอพวกเราเรียบร้อย
อ ตัวละครที่แบบว่ามีเยอะๆให้เขาพักผ่อนไปก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็เก็บตัวจะได้แบบเหลือ1-1เท่ากันโอกาสมันก็ยังจะมีเยอะกว่าอะไรประมาณนี้เนาะ
ทางงานเดี๋ยวต้องมาดูกันต่อ
เดี๋ยวถ่ายใกล้เดี๋ยวเห็นความเป็นจริงบนใบหน้า
ใช่แต่ว่าตอนนี้ค่ะเมื่อกี้คู่แรกเราชนะเราแข่งกัน3
นะครับ
ใน 2
2ใน
ครับ
เอ้ย2 ใน 3
3 3 ใน 2 นี่ไม่ใช่
3 ใน 2 แข่งยังไงล่ะ
แล้ว ตอนนี้นะครับทางฝั่งน้ำเงินนะครับก็คือทางฝั่งของอาม่าไรเดอร์แล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็น้องชีวอนนี่0แต้มนะครับส่วน
ก็คือสีแดงเก็บไปได้ก่อน1แต้มนั่นเองนะคะ
ถูกต้องนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้การแข่งขันรอบที่2ใกล้จะเริ่มต้นขึ้นแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
ไปเลยค่ะมา
ครับผม
มายัง
มา
มาแล
นี่ก็โอ
้ว
อันนี้มา
เคกันหมดแล้วเปิดมาแล้วค่ะ ก็ทางด้านของ
เอาสิ
น้องเลิฟโก้นะคะหรือว่าอาม่าไรเดอร์นะคะกับน้องเออร์ซ่านะคะ
ตอนนี้สตาร์ทมาเริ่ม
จะเป็นฝั่ง
เอาแล้ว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 
ต้นนี่โจมตีด้วยระยะไกลกันก่อนนะครับ
ใช่แล้วดูเลยดูเขาเรียกว่าดูเชิงกัน
ครับผมตะกี้นี้ทางโครเหมือนกับว่าจะลั่นเข้ามานะฮะพอลั่นเข้ามาก็เลยโดน combo เข้ามาโจมตีด้วยกันทั้งหมดเลยแต่ก็ยังมีอายาลานี่คอยโจมตีระยะไกลซับอยู่ด้านหลังแล้วก็ตอนนี้น้องเลิฟโก้นี่กดท่าไม้ตายนะครับผมในการที่จะทำ combo เข้ามาพอโครพยายามจะโจมตีเข้ามาจากด้านหลังแล้วก็มีอายาลาเนี่ยคอยยืนกันแล้วก็กดท่าไม้ตายเป็น combo set ไว้อยู่ครับ ทำไมทุกคนต้องมามองผมอย่างนี้ด้วย
ก็แกพูดอยู่คนเดียวเลยอ่ะแกพาก
ทำไม
ก็พยายามจะพากตามอ่ะ
ทำไมดูแบบ วิเคราะห์เหมือน
ทำไมอ่ะ
บัวขาวต่อยอะไรอย่างเงี้ยเลย
เออ
บัวขาวต่อยศอกแล้ว
ถ้าเกิด
โอ้ยนี่ใช้ตัวใหม่อ่ะฉันชอบตัวนี้นะ
บัวขาวมานี่ต้องบอกเขาว่า
ตัวที่
ถ้าเกิดเขาโกรธเขาจะค่อยๆตัวดำขึ้นเรื่อยๆ
ไปว่าเขาแล้วเขาอยู่ด้านหน้าหรือเปล่าเนี่ย
เป็นมนุษย์
อุ้ยอย่าเลยพี่เขาใต้ร่มกาสาวพักเรียบร้อยแล้ว
ตัวที่เป็น เป็นแดกคิวล่าเป็นแบบว่าเป็น
มันลอยได้ไง
มนุษย์เลือดมันลอยได้
ไอตอนนั้นน่ะไอเล่นซอมบี้อ่ะ
อะ เล่นซอมบี้มันบินได้มัน
มันลอยหนีอย่างเดียวเลย
บินหนีซอมบี้อย่างเดียวเลย
โอ้โห ไอ้นี่กดอันติใส่เรียบร้อยนะครับตอนนี้
นี่ค่ะเป็นท่าไม้ตายนะคะ
ซึ่งพี่เมย์ปล่อยว่าวตลอด
ปล่อยว่าวตลอดเลยพี่นึกว่าพี่จะได้ว่าว
นี่ไงจะได้เป็น
ปล่อยว่าว
M Fighter ไคไป
ถูก เข้าใจผิด
เนี่ยตอนนี้กลับเข้ามาสู่ช่วงโจมตีระยะไกลอย่างเดียวเลยนะครับผม
เฮ้ยแต่ตัวนี้ก็โอเคนะ
เห็นไหมมันลอยได้แต่ว่าเมื่อกี้อาจจะลอยผิดที่
แต่บ้ามันลอยหนีได้